สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ NEOClub TV นะครับผม และวันนี้นะครับผมจะมาสอนลงเซฟนะครับผม ตัว PCSX 2 นะครับผมก็จะเป็นตัว Emulator ของ PS2 นะครับผมอะไรประมาณนี้นะ โอเค ขั้นแรกนะครับผมให้เรากดเข้าที่ PS2 นะครับผม โอเคครับ กดเข้ามานะฮะ ให้เราดูว่าเราจะลงเกมเซฟของเกมตัวไหนนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราจะลงเซฟของตัวเกม Ultraman นะครับผม เกมนี้ Fighting Evolution 3 นะครับผม ให้เรากดเข้ามาที่คำว่า System ก่อนนะครับผม แล้วก็ Start BIOS เหตุผลที่ต้องกดเข้ามาใน Start BIOS นะครับผม เพราะว่าเราจะเข้ามาดูว่ามันได้บันทึกเซฟไว้หรือไม่นะครับผม โอเค ให้เรากด Enter เข้าไปครับ โอเค เมื่อกด Enter เข้ามานะครับผม มันจะมีอยู่2เซฟนะครับผม Memory Card 1 กับ 2 นะครับผม ส่วนมากมันจะอยู่ที่การ์ด1นะครับผม โอเค กดเข้าไป นี่นะครับผม เราก็มาเลื่อนดูว่ามันมีเซฟของตัวเกมตัวไหนอยู่นะครับผมที่เราจะต้องการจะลงนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราจะลงนี่ครับ FE3 แบบนี้คือมีเซฟอยู่นะครับผม มันจะไม่สามารถลงทับกันได้นะ ให้เรากดเข้าไปก่อน แล้วก็กด delete นะผมจะมี copy กับ delete โอเค ถ้าใครอยากเก็บเซฟนั้นไว้ก็กด copy ไปก็ได้นะครับผม โอเค อันนี้ผมจะกด delete นะ ไป delete โอเคนะครับผม เมื่อลบเสร็จแล้ว ก็ให้เราปิดโปรแกรม emulator ไปเลยนะครับผม โอเค ปิด emulator นะฮะ yes ปิดไปนะครับผม เสร็จแล้วให้เข้าที่ Google นะครับผม โอเค ขั้นแรกนะครับผม ก็ให้ค้นหาคำว่า mymc นะครับผม mymc โอเค enter ไปนะครับผม มา เมื่อเราเข้ามาที่ M หาหน้าเข้ามาที่เว็บนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม ลิงก์ mymc นะครับผม โอเค เข้ามาปุ๊บ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผม ให้หาคำว่าดาวน์โหลด mymc นะครับผม นี่ครับ ตัวแรกนะ ตัว 7.4 นะครับผม กดเข้าไป อันนี้ผมโหลดไปแล้วนะ มันก็จะมีอยู่แล้ว และที่สำคัญนะครับผม ใครคอมพิวเตอร์ใครที่ไม่มีVSync นะครับผม ตัว 2008 นี้ครับผม ให้เรากดดาวน์โหลดไปด้วยนะ ถ้าใครยังไม่ได้ลงนะ ก็กดแล้วก็ไปติดตั้งนะผม มันจะ ถ้าไม่ติดตั้งตรงนี้มันจะใช้งานไม่ได้นะครับผม โอเค เมื่อเรากดดาวน์โหลดตัวนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ mymc มานะครับผม โอเค ขั้นต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เซฟไว้ให้นะครับผม ดู L FE 3โอเค นี่ครับ สำหรับลิงก์เกมนี้นะครับผม โอเค เนี่ยมันจะเป็นลิงก์ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมก็ จะมีหลายตัวเลือกนะครับผม S rank นะครับผม แล้วก็ อันนี้ S rank Air Ultraman Mod Mission นะครับผม โอเค Unlock อันนี้คือปลดล็อกหมดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น S rank Unlock ไก RV2 แล้วก็ Argu V2 นะครับผม ผมแนะนำนะให้เป็นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะ อันที่ 2 นะ เพราะว่ามันจะปลดล็อกไก RV2 แล้วก็ Argu นะครับผม ปลดล็อกเป็น V2 นะครับผม โอเค ก็กดดาวน์โหลดตัวข้างหน้านี้ โอเค เมื่อดาวน์โหลดแล้วปุ๊บ ก็ไม่มีประโยชน์แล้ว ปิดนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ เข้ามาที่ตัวดาวน์โหลดนะครับผม โอเค เมื่อเราเข้ามาที่ตัวดาวน์โหลดนะครับผม เราก็จะ เห็นว่าอันนี้ผมตัวลบก่อนนะ mymc โอเค ลบตัวนี้ไป โอเคครับ ก็ให้มาแตกไฟล์ที่ mymc ตัวนี้นะผม ตัวนี้นะผมกดคลิกขวา อันนี้สำหรับ Windows 11 นะ โอเคครับ แตกไฟล์ อันนี้ผมแยกไฟล์ลงนี่นะ บางคนอาจจะไม่เหมือนผมก็ได้นะ แล้วแต่คนจะกดนะครับ ถ้าเราจะให้มันเป็นโฟลเดอร์ก็ให้ไปที่คำว่าแยกไฟล์ไปที่นี่ครับ mymc นี่นะ โอเค ประมาณนี้ เสร็จแล้ว ให้เข้ามาที่ตัวนี้ครับ ตัวสีฟ้านะครับผม ตัวนี้นะ ตัวนี้เลยนะครับผม คลิกขวา แล้วก็ run นะครับผม โอเค run นะครับ เมื่อเรา run เสร็จปุ๊บ อ่ะ สำหรับบางคนนะครับผมที่เวลากดเข้ามาเราจะไม่ขึ้นหน้าอย่างนี้ ส่วนมากมันจะ ไปขึ้น แบบ ที่เป็นหน้าขาวๆแบบนี้นะครับผม มันจะไม่ขึ้น หน้าตัว Memory ให้นะครับผม วิธีหา Memory นะครับผม ตัว Memory นะ มันจะอยู่ในคำว่าเอกสาร คำว่าเอกสารหรือไม่ก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ document นะครับผม กดเข้าไป กดเข้าไปปุ๊บ ก็หาคำว่า PCSX2 ดับเบิลคลิกครับผม แล้วก็หาคำว่า memory card นี่ครับ memory card โอเค แล้วก็มาคลิกที่ mymc1 จะดับเบิลคลิกก็ได้ หรือว่าจะคลิกอย่างนี้แล้วก็กดเปิดก็ได้นะครับผม โอเค มา อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม จะเห็นได้ว่า ไม่มีเซฟของ Ultraman FE3 แล้วนะครับ ซึ่งผมได้ทำการลบไปแล้วนะ คำเตือนเลยนะครับผม ถ้าใครยังไม่ได้ลบให้ไปลบก่อนนะครับผม ลบเซฟเก่าเราออกก่อนนะ เพราะว่ามันจะไม่สามารถลงเซฟทับกันได้นะครับผม ถ้าใครเสียดายก็ ให้เข้ามาที่ตัว mymc แบบนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็ให้กดไปที่นี่ กดไปที่ตัวเซฟที่เราจะเลือกนะครับผม แล้วกดนี่ครับ export นะครับผม โอเค มันจะ import ออกมาข้างนอกนะครับผม โอเค วิธีการใส่ให้กด import นะครับผม เสร็จแล้วก็ให้หาเซฟนะครับผม มันจะอยู่ที่หน้าดาวน์โหลดนั่นแหละนะครับผมที่เราโหลดมา แล้วเราก็มาดับเบิลคลิก โอเค มันก็จะเข้ามาในเซฟนะครับผม นี่คือจะเป็นการลงแบบ เสร็จสมบูรณ์นะครับผม ไปปิดเลย เดี๋ยวผมจะทำการเข้าให้ดูนะครับผมว่ามันเล่นได้จริงๆนะฮะ โอเค นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู เข้าเล่นให้ดูด้วย เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม ลิงก์ของตัวเซฟแล้วก็ตัว mymc อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค มา เดี๋ยวผมเข้าเล่นให้ดู มันปลดล็อกทุกตัวนะครับผม ทุกค่าพลังนะครับผม ยกเว้นแต่ว่า
Ultraman fighting evolution
เราต้องไปตั้งค่าพลังเองนะครับผมว่าเวลาเราจะชาร์จมันเนี่ย เราต้องกด ให้อยากให้มันได้ปล่อยพลังแบบไหนนะครับผม โอเค ดูฮะ มันจะมี IR กับ Argu V2 นะครับผมเนี่ย V2 กับ V1 นะครับผม เลือกได้นะฮะ โอเค Argu ก็เหมือนกันนะครับผม แต่ Argu ฝั่งนู้นเราไม่สามารถเลือกได้ โอเค เดี๋ยวผมเข้าเล่นให้ดูนะครับผมแป๊บหนึ่ง มันสามารถ เล่นได้จริงๆนะครับผม ก็ มันก็ลงได้ไม่ทุกเกมนะครับผมสำหรับวิธีแบบนี้นะ ยกตัวอย่างเช่น เกม God of War นะครับผมอะไรประมาณนี้ มันก็จะไม่สามารถลงได้หมดนะครับผม ผมก็ไม่รู้เป็นไร โอเค เอาแค่นี้แล้วกันนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจเล็กๆให้กับช่องเหล่านี้นะครับผม โอเคครับ